สบายดีนะทุกคนมาพบกับช่องอ้ายพุดChannel นะทุกคนโอ้โหคลิปนี้ก็มาพบมาพ้ออ้ายพุดเช่นเก่าเช่นเดิมนะทุกคนคลิปนี้พุดก็จะพาทุกคนมาเบิ่งมาฟังมา reaction ไปพร้อมกันกับเพลงหล่านางเอยนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงว่าจะเศร้าจะมันจะอย่างนะทุกคนพุดก็บ่เคยฟังเดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันเนาะใครที่เคยฟังแล้วแล้วก็มาฟังไปนำกันเนาะทุกคนมาฟังเป็นหมู่กันมาฟังนำกันเด้อนะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคน เปิดแรกมาเนี่ย นั่งตึกเบสปะ นั่งซิดเบสกับผู้สาวเด้ นั่งซิดเบสกับผู้สาวเนาะ โอ้ยจูบมือ หอมบัดหนึ่ง หล่านางเอย
ในกาลยามนั้น
โอ้โห
นางนาคน้อยเจ้าตกปางคำจำมากล่าวคำจาหาทางเดินใหญ่
เสียงคือแบบ เป็นจังได
บ่าวพี่สาย คำฝ่ายแฟนเก่า ได้ยินถ้อยคิดคลอยน้ำน้อยอ่อนใจ
มีผู้บ่าวมาจีบบ่
ยาสุไลเหียมป่าขอหลบหมซ่อน กลับมาตายคอนเก่านางยังหักเจ้า ว่าสันว่า หลานางเอยขอแต่เจ้ากลับมาอายบ่ตีบ่ขาอายก็ยังเป็นอายที่หักเจ้า
โอ้โหนักของคนรอ
อายยังหักเจ้า หล่านางเอยขอให้อวยกลับมาแม่นเขาเฮ็ดเจ้าเสียใจ
สาวบ่
มอง นี้มีกอดของอายคอยประคอง
เป็นจังได
หัวใจเจ้า บัดนี้
อ๋อ เขาไปกับผู้ใหม่แล้ว
หากน้องกลัวแต่ยานนอนแรงสั่นหนาวเบาพี่สายสู้เก่าสีน้ำอ่อนซ่อนเอานิ่งเหลียวแลหลังลวงเสียนห่วงหักเก่าไอ้ผู้เป็นแฟนเก่า
เขาไปกับผู้ใหม่แล้ว
ยังคอย
จั่งใด
ทา
ตัวมาบ่ ถือตัว
ยาสุไลเยี่ยมป่าขอลม ห่มสอน กลับมาตายคอนเก่า
รักนี้ออกมาไทยว่ะ
นางยังหักเจ้า ว่าสันว่า
กลับมาหาอ้ายได้เสมอ
หล่านางเอยขอแต่เจ้ากลับมาอ้ายบ่ตีบ่ฆ่าอ้ายก็ยังเป็นอ้ายที่หักเจ้า อ้ายยังหักเจ้า
อ้อมกอดที่คิดฮอด
หล่านางเอยขอให้ไว้กลับมาแม่นเขาเฮ็ดเจ้าเสียใจ มองนี้มีกอดของอ้ายคอยประคอ
แนะนำนำกับอ้าว
ง หล่านางเอยขอแต่เจ้ากลับมาอ้ายบ่ตีบ่ฆ่าอ้ายก็ยังเป็นอ้ายที่หักเจ้า อ้ายยังหักเจ้า หล่านางเอ๋ยขอให้อวยกลับมาแม่นเขาเฮ็ดเจ้าเสียใจ
น้ำตกไปอีกแล้ว
ปอง นี้มีกอดของอ้ายคอยประคอง กลับมาสา ลา
เป็นได เฮ้ย ปัง ก็จบแล้วเนาะทุกคนเป็นไดครับหล่านางเอยเนาะทุกคนกับมวลเนาะทุกคน MV เพิ่นก็แบบ โอ้ยสุดจัดเนาะทุกคนแบบ ถือตัวไป แล้วก็หนีกลับมาได้สุดท้ายก็ ยังกลับมานำเอาอยู่ เนาะทุกคนแบบกลับหาอ้ายได้เสมอ ถือว่าจะตัดสินใจพลาดพลั้งอีหยังอ้ายก็ยอมรับเบิดโอ้โหสุดยอดทุกคนเบิ่งไปได้ก็เศร้านำพระเอกสุดท้ายเป็นไงพระเอกตายบ่ก็ยังแบบงงๆอยู่บ่ฮู้ว่าพระเอกนี่ตายบ่หรือว่าแนวใดเนาะทุกคนแบบถูกซ้อมหนักแฮงโอ้โหสุดท้ายอ้ายพระเอกมาแก้แค้นผู้หญิงกับผู้หญิง เฮ้ยนะทุกคนก็จบไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งแชร์ไปเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อผ่านคลิปวิดีโอใหม่ๆที่พุดอัพลงเนาะอยากให้พุด reaction เพลงใดแดนเพลงใดมันเพลงใดเม้นมานะทุกคนเดี๋ยวพุดจัดให้นะทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย